สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกแนวทางเน้นๆเลขเด็ดมาเลสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น สี่ สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งและหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดจะเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าคูณสามสิบสี่ ค่ะ เท่ากับ แปดห้าศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ หกสิบหกคูณแปดสิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ ห้าสามสี่หก เก้าสิบหกคูณห้าสิบสอง เท่ากับ สี่เก้าเก้าสอง ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สาม ห้า หก แปด ศูนย์ สี่ เก้า และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หกบวกห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ สี่บวกศูนย์ เท่ากับ สี่ สามบวกศูนย์ เท่ากับ สาม และ แปดบวกห้า เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สาม ห้า หก แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม และ แปด สอง แปด ศูนย์ ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะ นั่นคือ หนึ่ง สี่ สาม สาม และ แปด สอง แปด ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณแนวทางเด็ดเต็งเลขมาเลรู้ก่อนออกในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสี่คูณสามสิบสาม ค่ะ เท่ากับ สี่หกศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ แปดสิบสองคูณแปดสิบ ค่ะ เท่ากับ หกห้าหกศูนย์ และ เจ็ดคูณแปด นะคะ เท่ากับ ห้าสิบหก หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น ห้า หก ศูนย์ สอง และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกหก เท่ากับ หก หกบวกสองเท่ากับแปด ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า และสี่บวกหกเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะแนวทางเลขเด็ดในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ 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 ห้า หก ห้า หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ห้า ศูนย์ และ แปด สอง สี่ สี่ ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย